สวัสดีครับ ผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับ ฝ่ายขายนะครับรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่อีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับ วันนี้พามารีวิวนะครับมาชมรถบรรทุกรุ่น 6 ล้อนะครับดัมรั้ว 4 เส้นนะครับ ก็มีสเปคพิเศษเพิ่มเติมออกมานะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนแต่ว่าถ้าก่อนจะไปดูดัมเนี่ยเดี๋ยวมาดูตัวรถก่อนนะครับคันนี้เป็นรุ่นยูโร 3 นะครับสเปคปัจจุบันนะครับ 210 แรงม้านะครับ ก็ความจุกระบอกสูบที่ 5,193 ซีซีนะครับ 210 แรงม้าที่ 2,600 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิด 637 นิวตันเมตรนะครับที่ 1,600 รอบต่อนาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูงนะครับ ณ ปัจจุบันเป็นตัวยูโร 3 แต่ถ้าเป็นตัวยูโร 5 ก็จะมีแตกต่างกันตามแต่ละออปชันนะครับ ก็แรงม้าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงออกไป แล้วก็มีการเพิ่มอุปกรณ์นะครับต่างกันออกไปนะครับ ทีนี้มารีวิวคันนี้กันดีกว่านะครับ คันนี้ลูกค้านะครับจุดประสงค์ในการใช้งานก็คือ ไปบรรทุกไม้ยางนะครับ ไปบรรทุกไม้ยางก็จะมีตัวถังเป็นรถสี่เส้นเหมือนกัน นะครับ แต่ไฮไลท์จะอยู่ที่ฝาท้ายนะครับ มาดูด้านหน้ากันต่ออีกสักหน่อยนึงนะครับ คันนี้นะฮะก็จะมีกระจกบังลมหน้าขนาดใหญ่นะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ2ตัวนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับของ Isuzu LED Tech นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า Isuzu LED Tech นะครับ ก็เป็นแบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟหรี่แบบ LED นะครับมันก็มีไฟเลี้ยวในตัว นะครับ มาจากโรงงาน standard นะครับรุ่นปัจจุบัน แล้วก็กระจังหน้าสี matte silver นะครับ กันชนหน้านะครับดีไซน์ใหม่นิดนึงตรงที่เป็นไฟตัดหมอกนะครับแบบลูกแก้วนะฮะหรือว่าคล้ายๆออกแบบโปรเจคเตอร์เหมือนกันสปอยเลอร์ล่างเนี่ยตกแต่งเพิ่มเติมมาให้นะครับเป็นแบบบานพับนะครับพับขึ้นพับลงได้นะครับก็ถ้าลูกค้าไปใช้ในหน้างานที่ลำบากก็พับขึ้นพับลงได้นะครับมีตกแต่งหมวกมาแล้วนะครับคันนี้แต่งโทนออกเป็นแบบสีเหลืองนะครับด้านข้างก็จะเป็น ตัวพับมาให้เหมือนกันนะครับอันนี้ตั้งมาจากอู่นะครับภายในนะครับคร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เบาะนั่งได้3คน นะครับเบาะนั่งได้3คนเป็นออกแนวคล้ายๆเบาะจะเป็นคล้ายๆกับเบาะหนังแต่เป็นหนังสังเคราะห์นะครับพิเศษคล้ายๆจะเป็นยางอยู่นิดนึงนะครับก็ถือว่านั่งนุ่มสบาย นะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่มีเป็นเบาะถุงลมนะครับเฉพาะช่วงกลางกับช่วงยาวเท่านั้นที่เป็นเบาะนั่งแบบถุงลมนะครับลูกค้าก็บางทีเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเรา รุ่นใหม่ปัจจุบันยูโร 3 หรือว่ายูโร 5 เนี่ยก็เป็นเบาะแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีการขับระยะค่อนข้าง ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถดัมเนี่ยจะขับแบบระยะทางไม่ไกลนะครับเขาเลยไม่ได้ติดตั้งมาให้แต่ถ้าเกิดลูกค้าขับสายยาว 200-300 กิโลหรือว่าระหว่าง 2-3 จังหวัดเนี่ยก็จะเป็นช่วงกลางกับช่วงยาวเป็นหลัก นะครับ เกียร์นะครับ6เกียร์เดินหน้า MZW6P เหมือนเดิมนะครับก็พร้อมกับอัตราทด overdrive นะครับที่ตำแหน่งเกียร์ท้ายอยู่ที่ 0.722 นะครับนั่นหมายถึงว่าการที่เราขับความเร็วที่ 80 กิโลเมตรสมมุตินะเราขับความเร็วที่ 80 กิโลเมตรรอบจะทำได้ต่ำกว่า นะครับเพราะว่ามีการอัตราทดเกียร์ที่รอบต่ำนะครับทำให้รถประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น นะครับผมแล้วก็พวงมาลัยนะครับปรับขึ้นลงได้นะครับก็ขึ้นลงนะครับแล้วก็โยกไปหน้าไปหลังได้นะครับก็ปรับตามสรีระของคนขับเครื่องเสียง CD MP3 นะครับแล้วก็มีระบบแอร์ที่สามารถปรับได้หลายทิศทางนะครับ ก็คู่แข่งก็บางทีอาจจะเป็นค่ายอื่นก็ปรับได้แค่ 2-3 ทิศทางเท่านั้นเองแล้วก็กระจกไฟฟ้าซ้ายขวาเป็นแบบ central lock นะครับ กระจกไฟฟ้าด้วยนะครับมาจากโรงงานแต่ถ้าบางค่ายก็ตอนนี้ยังเป็นมือหมุนนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างกันนะครับเรื่องของความสะดวกสบายนะฮะเรื่องของการใช้งานนะครับโอเคทีนี้มาดูระบบความปลอดภัยช่วงล่างกันบ้างนะครับของเรานะครับ เบรกนะครับเขาเรียกว่าเบรกจิฟฟี่นะครับเป็น2แยกเป็น2ระบบนะครับอิสระหน้าหลังถ้าเกิดว่าช่วงหลัง เสียหายใช้งานไม่ได้ช่วงหน้าก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ นะครับก็เป็นถังลมนะครับเบรกอยู่แน่นอนนะครับ นะฮะแต่ว่าต้องจังหวะค่อยๆเบรกนิดนึงนะครับเพราะว่าเบรกค่อนข้างที่จะแบบกินมากๆเลยนะครับแล้วก็การถังน้ำมันนะครับตอนนี้ดีไซน์ใหม่นะครับก็ให้ถูกตามกฎหมายก็มีความยาวความกว้างประมาณนี้ นะครับส่วนยางนะครับทั้ง6ล้อเลยตอนนี้ ใช้เป็นยางของยี่ห้อ Bridgestone นะครับรุ่น R156 นะครับเป็นยางเรเดียน นะครับแบบมียางในแต่ก่อนหน้านี้จะเป็นยางแบบผ้าใบ นะครับยางเรเดียนเนี่ยข้อดีก็คือว่าช่วยระบายความร้อนนะฮะขับบ่อยๆบนถนนบ่อยๆอากาศร้อนๆเนี่ยก็ช่วยระบายความร้อนได้ดี นะครับแต่ไม่ใช่ว่ายางผ้าใบไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับหน้ายางหน้างานแต่ณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ทางอีซูซุเราเปลี่ยนยางเรเดียนมาให้แล้วตั้งแต่ยูโร3ไปยูโร5นะครับเปลี่ยนหมดเลย นะครับผม ตัวนี้นะครับ ล้อยางแล้วระบบเบรกแล้วแบตเตอรี่นะครับ2ลูกชัสซีช่วงสั้นครับ 4,306 มิลนะครับ4279นะครับ 4,279 มิลลิเมตรนะครับก็ช่วงสั้นนะครับก็ชัสซีแข็งแรงครับรูน้อย นะครับรูน้อยนะครับส่วนระบบไอเสียก็ยังเป็นมาตรฐานอยู่ปกตินะครับแต่ถ้าเป็นตัวยูโร5เนี่ยเขาจะมีกระบอกเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวรุ่นใหม่มาก็พาไปรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ นะในส่วนของ ช่วงล้อนะครับก็ นะฮะอย่างที่เห็นก็อัตราทดเฟืองท้ายตัวนี้จะอยู่ที่ 6.143 นะครับก็เป็นเฟืองท้ายแบบขนาดใหญ่ช่วยในการทำมุมปีนไต่ถึง 35.2 องศานะครับก็ค่อนข้างที่จะชัน นะครับแล้วก็บวกกับตัวนี้ที่เพลาข้างแบบขนาดใหญ่ทำให้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 7,700 กิโลนะฮะหรือว่า7 ตันติด นะครับมาดูตัวถังบ้างนะฮะเห็นผ่านๆแล้วก็ธรรมดาปกติมาตรฐานที่เขาใช้กันทั่วไปคันนี้ต่อกับค่าย3มิตรนะครับรั้ว4เส้นซึ่งปัจจุบันนะครับ3มิตรมีการรับประกันอยู่ที่5 ปีแล้วนะครับ นะฮะส่วนตัวชัสซีของตัวรถเราก็มีการรับประกัน 5 ปีเหมือนกันนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องของเรานะครับจะอยู่ที่ 60,000 นะครับหรือ 20,000 กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับแล้วก็จะมีส่วนลดคูปองค่าแรงค่าไหลถึง 24,000 บาทนะครับขึ้นอยู่กับช่วงระยะที่ลูกค้าออกรถนะครับเพราะว่าบางเดือนก็จะมีแคมเปญที่มีเพิ่มเข้ามาให้ นะครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยดูแต่รถแต่ละคันก่อน นะครับส่วนไฮไลท์คันนี้ก็คือฝาท้ายนี่ครับ นะฮะตัวฝาท้ายเนี่ยลูกค้าจุดประสงค์หลักก็คือใช้งานวิ่งไม้ยางนะครับเป็นไม้บ้องนะครับทีนี้ไม้บ้องแต่บางทีก็มีขนาดไม่เท่ากันยาวบ้างสั้นบ้างนะครับที่เห็นพี่ๆเขาใช้งานอยู่ก็จะประมาณนี้เพราะบางท่านก็จะเป็นถอดฝาท้ายออกแต่ว่าคันนี้ฝาท้ายไม่ต้องถอดออกนะครับเวลาใช้งานก็คือจะ เวลาเปิดฝาท้ายเนี่ยจะ ยกได้2แบบนะครับแบบแรกก็คือยกดัมปกติ ฝาท้ายก็จะเปิดจากด้านล่างขึ้นด้านบนอันนี้รถดัมปกตินะครับแต่เนื่องจากว่าคันนี้นะครับลูกค้าบรรทุกไม้ยางก็เลยเป็นเขาเรียกว่าฝาท้ายบานสวิง นะครับก็จะมีตัวล็อกอยู่3ตัวครับของสามิตร นะครับก็เราพอเราปลดล็อกเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราก็ หมุนได้เลย นะครับหมุนได้เลยมาด้านข้าง นะครับโยกมาด้านข้าง แล้วก็จะมี โซ่ล็อกนะครับ โซ่ล็อกไว้ให้นะครับเราก็จะมีตัวนี้ครับของอู่ เราก็จะมีตัวล็อกคล้องเอาไว้นะครับเพื่อต้องการเวลารถวิ่งอยู่นะครับฝาท้ายเขาไม่ได้สวิงไปจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ นะครับ นะฮะก็สามารถเปิดได้นะครับตัวนี้ ยกได้นะครับเหมือนเดิมเท่ากับว่ารูปทรงของตัวรถนะยังเหมาะในการใช้งานเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ของฝาท้ายบานสวิงเนี่ยเนื่องจากว่าพอเราเป็นสวิงปุ๊บเขาก็เลยจะต้องมีขาค้ำด้านบนมาให้ นะครับแต่ถ้าลูกค้าถอดออกก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับก็สามารถถอดได้ก็คืออยู่กับการใช้งานของลูกค้านะครับส่วนถ้าเกิดจะใช้แบบเดิมก็แค่หมุนมาปิดเหมือนเดิมแล้วก็ล็อก3ตัว นะครับแค่นั้นก็สามารถใช้งานได้ตามปกติครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับด้านหลังนะฮะเหมือนที่เห็นนะฮะก็จะมียางสแปร์แล้วก็ การ กันชนท้ายแบบใหม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายของขนส่งนะครับสามารถจดทะเบียนได้ตามปกติถ้าเกิดว่าคันนี้ถูกต้อง 100% แน่นอน นะครับผมก็ถ้ายังไงลูกค้าสนใจนะครับก็สอบถามกันมาได้นะครับที่หน่วยรถใหญ่อีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ